สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะพี่น้อง วันนี้นะโม
มา
Channel อยู่ที่วัดโ
วัดหยังครับ วัดเนินกระบกครับ
วัดนนกระบกครับ
มาให้อาหารปลาครับ
มาหาอาหารปลาครับ
ไปกันเลยครับ
ไปกันเลยคร
ไปชมักันเลยครับ
บ ไปรวมกันเลยครับ
เยอะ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 
เอ อ เยอะมากเลย
เฮ้ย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 มันเยอะจังเลยอะ
เยอะมากเฮ้ยเฮ้ย
อยู่แต่บ้านไรเซ็งเพิ่นว่าพี่น้อง <laughs> พระเอกเพิ่นพาเพิ่นมา
เอ้า
ให้อาหารปลาครับ
เฮ้ยว้า
ปลา
เฮ้ย
โถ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 คือหลายแท้ปลาก็หิว
มันบ่ได้ บ่ได้บ่มีคนมาให้อาหารปลา
คนก็อยู่แต่บ้านกักตัวเนาะครับ พี่น้องไปก็ได้ ตรงนี้ก็ปลอดปลอดคนอยู่ครับ ปลอดคนคนบ่หลายครับที่มานี่ครับบ่มีคนเลยครับอะอะไรนะครับ
วันนี้มันมีเสียงด้วย
เสียงอะไรครับ
ปลามันมีเสียง
เสียงหยังครับ
ปลาปลามันร้องแบบใดครับ
ป่ามันห้องแบบไหน
หันไปมันฮ้องแบบใดครับ
หันมาบอกท่านผู้ชมดู หันหน้ามาพร้อมแล้วเว้านะ
หันหันไปหันไปมันฮ้องแบบใดปลานะ
มันห้องแบบไหนบอกท่านผู้ชมมึงดูนี่ไหมหันมาเบิ่งกล้องนี่ไหม
หันไปเบื้องกล้องนะแม่มันฮ้องแบบใดมันฮ้องแบบใด
มันห้องแบบไหนมันเฮ็ดแบบไหนปากมันน่ะ
ปากไม่ได้ไปเลย
ปากเฮ็ดแบบไหนปากปลาโอ้ยแบบนั้นโอ้เอาให้ปลา
บอก
เอาเอาเทลงไป
เออเพิ่นเพิ่นอยากเพิ่นอ้าปากโซลอแซแลอยู่พุ่นน่ะเอาให้เพิ่นซะพุ่นน่ะเพิ่นหิว
เอาเทลงไปหลายๆเม็ดครับ
มีผู้ใดเอามาให้เพิ่นเพิ่นหิวพุ่นน่ะพวกนี้เพิ่นอ้าปากอยู่พุ่นน่ะเอ้ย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 นี่เป็นสวนนะครับ สวนให้อาหารป่าบ้านเนินกระบกครับ จะอยู่ด้านหลังของวัดนะครับ
เอาให้มันเร็วๆมันจะได้น้อย
ด้านหน้านี่เงียบเหงาคือกันนะครับ คนก็บ่มีครับ
หมดแล้วครับ
โอ้โหเบิดจะกระปุกแล้วมานับมานับไปท่านผู้ชมมึงดูเบิดจะกระปุก
เอ้ย อ่ะอ่ะนับทีละอัน
นับทีละอัน
อ่ะอ่ะเอาใส่ตะกร้านับแล้วก็ใส่ตะกร้า
จักอัน
จับใส่ตะกร้าด้วยกลับใส่ตะกร้าด้วยครับ
สอง
นับ
หนึ่ง
นับด้วย
สอง
อันนี้อะไร
สอง
อ่า แล้วอันนี้อะไร
สาม
สาม
อันนี้อะไร
สี่
สี่
อันนี้อะไรครับ
ห้า
ห้า
อันนี้อะไรครับ
หก
หก
อันนี้อะไรครับ
เจ็ด
เจ็ด
อันนี้อะไรครับ นี่อะไรครับ
แปด
ปาดเบิดแปดกระปุกคุณบอกครับสาธุด้วยครับทำบุญ
โอเค สาธุด้วยครับ
ครับ
ดูที่มันกระดาษ
ฮะ
พ่อดูที่หมามันกระดาษ
หมาเกาดากไหนโอ้ยหมาเกาดากเนี่ยบ่หมาเกาดากบ่ไป มันไม่ได้เกาดากมันคัน มัน
หน้ามันกิน พ่อหันหน้ามา
ฮะ
หันหน้ามา หันหน้าไปดู
ดูอะไรครับโอ้ดูหมาเหรอโอ้มันเกาดากเหรอน่ะ โอ้ยหมามันเกาดากอ่ะหันหน้ามาหันหน้ามาหันหน้ามา กลับกันเลยครับพี่น้อง
ขอบคุณด้วยครับพี่น้อง
เจอกันไหมครับ
เจอกันใหม่ครับ
อ่ะสวัสดีพ่อม
สวัสดีครับ